สวัสดีครับ พ่อหมอ Somboonkrich Special Healing ทาโร่มาแล้วครับผม วันนี้มาครับ มาแล้ว มาแล้ววันนี้นะครับ 5 วัน 7 วันในการจับไพ่ทำนายเสี่ยงทาย วันนี้ก็ออกนอกสถานที่เหมือนเดิมครับ ผมมาในสถานที่ที่สิ่งปลูกสร้างที่เป็น พุทธมณฑลพุทธสถานนะครับอยู่ในช่วงของการก่อสร้างนะครับ วันนี้สถานที่ทรงพลังแห่งนี้นะครับนะมาซึมซับรับเอาในการจับไพ่ทำนายเสี่ยงทายเพื่อเป็นไกด์ไลน์สายสัญญาณเพื่อเป็นประโยชน์เพื่อความสุขให้กับพี่น้องเพื่อนพ้องน้อง PFC ทุกคนทุกท่านนะครับโอเคครับไปกันเลยเนาะต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับนะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาคุ้มครองในกายใจจิตของเพื่อนพ้องน้อง PFC ทุกคนทุกท่านนะครับเบิกไพ่แม่นยำตรงเผงเพื่อเป็นประโยชน์เพื่อความสุขนะครับแล้วก็ขออนุญาตนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาและที่ปกปักรักษาทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณนะครับที่อยู่ในพื้นที่อันทรงพลังแห่งนี้นะครับช่วยเบิกเนตรเบิกไพ่แม่ยำตรงเผงเพื่อเป็นประโยชน์เพื่อความสุขแก่ FC เพื่อนพ้องน้องพี่ทุกคนทุกท่านนะครับโอเคนะสามใบแรกครับผมเป็นพื้นฐานจากอาทิตย์ที่แล้วต่อเนื่องมานะครับไปกันเลยครับมืดแล้วมืดแล้วนะตะวันตกดินแล้วนะครับ พ่อหมอไปรวดเร็วมากนะครับตะวันตกดินแล้ว <laughs> ไปครับโอ้โห คุณใบแรก The Sun มาคุณมาเพื่อเป็นแสงสว่างนะครับเพื่อความสุขนะครับ โอ้โหสามใบนี้นะทุกท่าน นี่ขึ้นหน้าปกไพ่เลยนะขึ้นหน้าปกไพ่เลยนะคุณมาเพื่อเป็นแสงสว่างเพื่อความสุขนะครับ เพื่อมาปลุกทุกคนทุกท่านทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณในภพชาตินี้ให้ตื่นรู้นะเราเป็นหนึ่งเดียวกันธรรมชาติครับผมเราคือซอสของให้เซลล์นะครับ มาพาทุกคนทุกท่านอุแวะอุแวะจุติขึ้นมานะครับ ไม่รู้เรื่องรู้สาอะไรเลยอุแวะอุแวะมาลืมทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยครับ อุแวะอุแวะมานะคุณคือพลังงานจาก แดน อาทิตย์อุทัยแห่งแสงสว่างมาเพื่อ นำพานะครับมาเพื่อชี้แนะชี้นำนะครับนำพาทุกๆดวงจิตทุกๆดวงวิญญาณ ตื่นรู้นะครับตื่นรู้ไปด้วยกันนะครับผมโอเคไม่มีอะไรมากบรรยายไม่มากนะครับมันครบ The Magician ก็คือไพ่แห่งนักบุญนักบวชมี sixth sense สายสัญญาณนักปฏิบัติมาหลายภพหลายชาตินะครับทุกคนทุกท่าน แล้วก็ชาติเมียนคุณก็ให้ความสุขความ เนี่ยนะครับทุกๆดวงจิตทุกดวงวิญญาณนะครับเขาก็ให้ความ ยังไงล่ะ ชื่นมื่นให้ความ ยังไงล่ะตอบรับกับคุณนะครับคือคุณมีพลังงานพวกนี้ครับพลังงานที่ดีเหล่านี้คุณเผื่อแผ่เผยแผ่ออกไปแบ่งปันออกไปเขาก็พร้อมที่จะคือคุณเป็นผู้นำนะครับผู้นำแห่งจิตวิญญาณนั่นแหละพูดง่ายๆนะครับคุณเป็นผู้นำแห่งจิตวิญญาณเอาโอเค หัวข้อคลิปนี้นะครับคุณคือผู้นำจิตวิญญาณพาทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณตื่นรู้ไปด้วยกันในภพชาตินี้นะครับโอเคไป มืดมาแล้วเอ้ยมืดมาแล้ว <laughs> สามใบรอบที่สองต่อเลยครับผม พ่อหมอยินดีด้วยนะ The Sun โอ้ยพ่อหมอขนลุกขนพองหมดแล้วนะครับพื้นที่สถานที่ตรงนี้ นะจวดจัดดีเหลือเกินนะครับโอเคสามใบรอบที่สองมาครับ ไปกันอย่างรวดเร็วนะครับ พ่อหมอออกนอกสถานที่เช่นเคยนะครับ โอ้โห10 ดาบครับผมนี่พ่อหมอสัมไพ่อยู่นะ <laughs> 10 ดาบไม่ใช่9 ดาบครับสิ่งที่คุณพบเจอมาคือครูคุณนะครับคุณขอบคุณเดี๋ยวนี้เลยตั้งจิตขึ้นหายใจลึกๆขอบคุณสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งที่มากระทบพ่อแม่พี่น้องลูกหลานญาติมิตรสนิทมิตรสหายเพื่อนที่ทำงานต่างๆช้ำเจ็บช้ำน้ำใจกินไม่ได้นอนไม่หลับวันนี้คุณมาถูกทางแล้วใช่แล้วคุณขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างทุกๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณตอนนี้เขาคือครูเราเขาคือครูเราซาบซึ้งใน เขาเรียกว่า สำนึกรู้คุณเลยครับเขาคือครูเราขอบคุณเลยครับนะแล้วคุณก็เนี่ยครับ balance เลยนะคุณมีหยินหยางนะครับผม คุณมีThe High Priestess นะครับคุณเป็นระดับของเขาเรียกว่า นักบวชนะครับนักบวชที่หยินหยางสมดุลในกายใจจิตได้เป็นอย่างดีนะครับ คุณมีจิตที่เรียกว่ามีความทรงพลังใน ความเป็นหยินหยางความเป็นหยางคุณสามารถปรับตัวเองให้สมดุลได้กับ ธรรมชาติของโลกใบนี้นะครับไม่ว่าคุณจะไปตกอยู่ในสถานที่หรืออะไรยังไงนะ คุณสมดุลตัวเองได้ดีนะครับผมนะ ใบที่3มาครับรอบ2โอเค6 ดาบครับผม6 ดาบ6 ดาบก็นี่แหละครับ แจวเรือไปแล้วนะครับแจวเรือไปแล้วไม่ต่อสู้ห้ำหั่นกับ อะไรที่มันเป็น toxic หรือเป็น เรื่องลบๆนะครับ toxic จากคนรอบข้างบางจากสิ่งแวดล้อมที่ไม่โอเค เราก็เอาตัวออกห่างนะครับเอาตัวออกห่างนะครับแจวเรือออกไปแล้วคลุมผ้าแดงไปแล้วครับไม่ใช่ว่าฉันยอมคุณนะ กิเลสตัณหาต่างๆฉันไม่เอาแล้วนะครับไม่เอาแล้วความรักโลภโกรธหลงความอิจฉาริษยาต่างๆ ที่มันมากระทบฉัน ฉันหลีกลี่หนีห่างถ้าบางทีถ้ามันหนักมากเราก็เอาตัวออกห่างครับไปอยู่ในสถานที่ที่ดี ในเขาเรียกว่าโฟในโซนของเราครับนะโอเคเดี๋ยวรอบสองขยายมา1ใบครับ โอเค อ้าวคิงถือถ้วยนะครับคิงถือถ้วยใช่เลยครับไปอยู่ใน safe zone ที่ใช่ของตัวเองบางทีเราอยู่ผิดที่ผิดทาง ก็มันก็จะกระทบอยู่ตลอดบางทีจิตสมาธิ สติก็จะล้าไปนะครับใช้สติอยู่ตลอดเวลาหนักหน่วง <laughs> เหนื่อยสติหรือเปล่า <laughs> ใช้สติไม่ดีแล้วโหมัน toxic มากมันกระทบกระทั่งอยู่เราบางทีเราก็ต้อง นะ ไปอยู่ในจุดอีกจุดหนึ่งที่เราจะใช้แสงใช้พลังของเราได้อย่างเต็มที่นะครับก็มอบความรักความสุขเหมือนเดิมแหละครับนะเราคือดวงจิตดวงวิญญาณอันยิ่งใหญ่ระดับคิงเธอถ้วยแล้วนะครับผมทุกคนทุกท่านนะแล้วก็เป็นผู้ให้เป็นผู้มีอำนาจบารมีอยู่แล้วนะครับนะบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามากระทบเราก็ อยู่ที่สติอยู่กับลมหายใจบางทีมันก็ มาลายหายจากหายสิ้นจากเราไปนะบางทีเราต่อสู้ต่อกรกับกิเลสตัณหาหรือ toxic ต่างๆเราก็สู้ด้วยกันอยู่กับปัจจุบันอยู่กับลมหายใจแหละครับนะไม่ใช่ว่าแจวเรือไปอย่างเงี้ยจะไปจากอย่างนั้นไม่ใช่นะคือการไปในเรื่องระดับจิตก็ได้นะครับนะเราอยู่สติอยู่กับลมหายใจ เราก็จัดการสิ่งที่มากระทบ ทำอารมณ์ต่างๆที่เข้ามากระทบเราดูรู้เห็นดูรู้เห็นดูรู้เห็นอะไรประมาณนี้เกิดดับเกิดดับไปอย่างเงี้ยครับโอเคนะครับนะไม่ใช่ว่าแต่ต้องหนีไปอย่างนั้นอยู่ห่าง มันคงไม่ถึงขนาดนั้นนะครับถ้าบางทีเรามีสติอยู่กับลมหายใจเราสามารถจัดการปรับสมดุลตัวเองได้เราก็โอเคนะครับตรงนี้นะ สามใบรอบที่สามมาครับ ความมืดจะมาเยือนแล้วนะครับนะตรงนี้เขาเป็นป่าอยู่นะเป็นป่าที่เป็นแหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาตินะครับ เดี๋ยววันไหนพอมีเวลาว่างๆพ่อหมอจะมาถ่ายทำมาตั้งแคมป์ปิกนิกที่นี่นะครับ มัน น่าค้นหามากเลยตรงนี้นะครับนะโอเค สามใบรอบที่สามนะคุณอย่าลืมนะคุณมาเพื่ออะไรมาเพื่อเป็นแสงสว่างนะครับ คุณต้องไม่ ยังไงล่ะแค่10ดาบแค่9ดาบแค่อะไรคุณไม่ต้องไป worry นะครับ no สน no care นั่นไงพ่อหมอบอกแล้ว ไพ่ใบที่พ่อหมอชอบนะครับ The Fool no สน no care no สน no care ฉันมีความสุขฉันโอ้ยรื่นเริงเกิดมาภพชาตินี้ฉัน คู่ควรกับสิ่งที่ ดีที่สุดฉันคู่ควรกับ คือฉันมาเพื่อเสวยสุขครับฉันมาเพื่อเสวยสุขบอกตัวเองค่ะฉันมาเพื่อเสวยสุขอย่างเงี้ยฮะนะเกิดมาภพชาตินี้ นะ ความทุกข์โศกทางกายนะครับ ความเจ็บความป่วยความอะไรต่างๆในกาย การ หาทรัพย์หาอะไรบางทีมันก็ ทำให้เราเพลียเราเมื่อยเมื่อยจิตเมื่อยใจเมื่อยกายนะครับ มุ่งเน้นแต่เรื่องในทางหาทรัพย์บางทีมันก็ทำให้เราป่วยนะกายป่วย นะเนี่ย <laughs> ไม้เท้ามาเลยนะครับนะแต่ถึงกายจะป่วยนะแต่คุณก็ ไม่ได้ลดละในเรื่องของ การปฏิบัติหรอกนะครับนะในการปฏิบัติคุณต้องสมดุลกันให้ได้บางทีถ้า เราไปอะไรมากมายกายมันก็ตามไม่ทันนะครับ กายมันตามไม่ทันกายมันก็จะแสดงอาการเจ็บป่วยเจ็บปวดรวดร้าวในบางจุด คุณก็ให้เวลากายบ้างนะครับบางทีจิตมันไปไว จิตมันไปไวมันอยากไปโลดแล่น ฉันอยากจะไปปีนภูเขาสัก5 ลูก 10 ลูกจังเลยเว้ย แต่คุณยังไม่ได้วอร์มตัวเองยังไม่ได้ออกกำลังกายไงจิตคุณไปแล้วอ่ะ คุณก็พากายไปอย่างเงี้ยครับยกตัวอย่างนะ กายคุณก็เลยเดี้ยงนะครับนะคุณต้องวอร์มตัวเองสักอาทิตย์2 อาทิตย์ ออกกำลังกายวิ่งรอบสนามบ้างเพื่อให้ปอดมันชิน พอคุณไปปีนเขาให้ขาแข้งเส้นเอ็นมันชินก่อน นะให้มันสมดุลกายใจจิตตรงนี้นะ การ abandon กันมีความสุขสนุกสนานบางทีร่างกายมันก็ต้อง จิตใจมันเบิกบานสนุกสนานแล้วร่างกายมันก็ต้องไปด้วยกันนะครับทุกท่านอะไรที่มันดีอะไรที่มันมีประโยชน์ต่อร่างกายก็ดูละอะไรที่มันทำให้ร่างกายเสื่อมโทรมก็อย่าไปเอาเข้าปากนะครับอย่าไปเอาเข้าปากพิจารณาดูด้วยสตินะครับอันไหนที่เอาเข้าปากไปแล้วทำให้ร่างกายเสื่อมโทรมเพราะว่าร่างกายเราคือเซลล์อะตอมนะครับเป็นธรรมชาติ ถ้าอะไรที่มันไปทำบั่นทอนให้ร่างกายเสื่อมหรอแล้วคุณก็พิจารณาดูนะครับเอาใบที่3ขึ้นมาครับ โอเคครับ The World The World นะครับนะ นะ พ่อหมออาจจะมี FC จากต่างประเทศก็เป็นได้นะครับ <laughs> มีไหม มีไหม ใครอยู่ต่างประเทศนะครับ เพราะว่าการออนไลน์เนาะ นะครับ บางคนบางท่านก็เป็นได้แฟนต่างชาติอะไรประมาณนี้ บังไว้หน่อยแล้วกันเนาะ <laughs> เขาเปลือยมาเลยใบนี้นะครับ แฟนต่างชาติบ้างอะไรบ้างนะครับ หรือมีธุรกิจกิจการที่ต้องติดต่อคบค้าสมาคมกับต่างชาติบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะคุณนะครับ บนโลกใบนี้เราสามารถที่จะชื่นมื่น เราสามารถที่จะเสวยสุขไปได้ ทุกๆคนทุกๆแห่งบนโลกใบนี้เนาะ มันเป็นเรื่องจริงนะครับนะ เราสามารถที่จะเป็นได้ไปได้นะ ทุกคนทุกท่านนะ ไพ่สำรับนี้ใบนี้ขึ้นมานะ บางคนบางท่านก็ไปแล้วเป็นแล้วอยู่ไปใช้ชีวิตมีความสุขห่างจากบ้านจากเมืองไป เพราะว่าฉันเนี่ย ฉันอยู่ไม่ได้มีโอกาสที่จะได้อยู่ใกล้ญาติพี่น้องหรือว่าพ่อแม่หรืออะไรต่างๆนะ ฉันจะรู้สึกผิดไหมอะไรยังไง ไม่ได้อยู่ใกล้ไม่อยู่เลี้ยงดูก็มี ฉันไปอยู่ต่างชาติเนี่ย เขาจะหาว่าฉันเป็นลูกเนรคุณลูกอะไรไหม ไม่เป็นอภิชาติบุตรไหม ฉันไม่ได้ดูแลพ่อแม่อะไรประมาณเนี้ย บางทีคุณก็จะแป้วแป้วคิดขึ้นมา พ่อหมอบอกเลย การเป็นลูกกตัญญู การสำนึกรู้คุณมันอยู่ระดับจิตนะ มันอยู่ในระดับจิต คุณไม่ต้องทุกข์โศกนะครับ ถึงคุณไม่ได้เลี้ยงดูพ่อแม่นะ คุณอยู่ระดับจิตคุณ มันส่งข้าวของถึงกันได้ทั่วโลกแหละครับ คุณก็มีอะไรดีๆ แล้วก็คุณก็ส่งนะ ก็ดูแลในเรื่องอันไหนที่ดูแลได้ก็ดูแลไปนะครับ นั่นแหละ แล้วก็ปรับระดับจิตของคุณให้เป็นกตัญญูซะนะครับนะ ตรงนี้บางทีเรามีหน้าที่เราต้องไป มันเป็นยังไงเราเวของเรา มันเป็นเวของเรานะ ทุกคนทุกท่าน เมื่อมันกระทบกระทั่งอยู่ใกล้กันไม่ได้เนี่ย บางทีพี่น้องมันจะฆ่ากันกินนะ เห็นไหม <laughs> มันเป็นเรื่องจริง พ่อหมออาจจะพูดฆ่า บางทีมันก็ต้องพูดตรงๆนะ มันเป็นเรื่องจริงนะครับ บางทีเราอยู่ใกล้ไม่ได้ เราก็ต้องไปอยู่ในโซนของเรานะ เพื่อความสุข เพื่อความสบายใจ เพื่อครอบครัวของเรานะ โอเคนะครับ ตรงนี้อาจจะมีหลากหลายเข้ามานะครับ หลายคนหลายท่านก็มีแพลน มีโปรเจกต์ที่จะไปทำธุรกิจหรือติดต่อธุรกิจหรืออะไรกับต่างชาติอยู่ก็เป็นได้นะครับนะ คือหน้าที่ของคุณนะครับ คุณมาเพื่อเป็นแสงสว่างให้กับทุกหมู่มวลมนุษย์ทุกสิ่งสรรพสัตว์นะครับนะ โอเค สามใบ รอบที่สามก็มาแล้ว คุณมีความสุขนะ The Fool ตรงนี้ โนสนโนแคร์นะ แต่ก็ดูร่างกายตัวเองด้วยนะ ดูร่างกายตัวเองด้วยนะครับ ให้มันสมดุลกายใจจิต สมดุลกายใจจิตให้พร้อมก่อนนะครับ ค่อยลุยนะ โอเค เอ้า ไม่ใช่สิ มันสามรอบแล้ว อ้าวใต้สำรับ ใต้สำรับอัศวินถือเหรียญนะครับ คิงถือเหรียญคิงถือเหรียญนะครับ มาแล้ว ก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมาก ระดับคิงก็คือระดับราชาถือเหรียญถือความ เป็นราชาที่ปกครองด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับนะ คือถึงที่สุดแล้ว ถึงที่สุดแล้วของพลังอำนาจนะครับ เป็นบุคคลที่มีพลังอำนาจมีบารมีนะครับนะ พลังอยู่ในกายใจจิตคนแล้วมีความเข้มแข็งมั่นคงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางโลกและทาง สมดุลในธรรมชาติกายใจจิตการตื่นรู้ต่างๆ แล้วก็ทรัพย์ทางโลกนะครับ คุณก็ มีแบ่งปันได้นะครับ มีแบ่งปันนะคำว่าคิงก็คือจะต้องมีลูกน้องมีบริวารเนาะคนใต้ปกครองต่างๆ คุณก็สามารถที่จะ เลี้ยงดูนะเจือจาน นะครับ ลูกน้องบริวารได้อย่างไม่ ขัดสนขาดมือนะครับ ทุกท่านนะระดับคิงนะคือพลังงานของท่าน หรือฉันฟังดูฉันก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะแต่จิตใจคุณนะครับ ให้ถามเข้าไปในจิตใจของคุณ จิตใจคุณนะเข้มแข็งอยู่ตลอดนะครับห้าวหาญอยู่ตลอด เพื่อที่จะปกปักรักษาคุ้มครองดูแลคนที่อยู่ใต้บังคับบัญชา หรือบริวารของคุณนะจิตใจคุณ มันได้อะครับ มันได้นะคิงถือเหรียญโอเคนะครับ นะ โอเคเลยนะใต้สำรับก็ขึ้น โอเค คุณมาเพื่อ อย่าลืม มาเพื่อเป็นแสงสว่างนะครับพ่อหมอยินดีด้วยนะครับนะถ้าไพ่ The Sun ขึ้นนี่ขึ้นรอบแรกเลย ต่อเนื่องจากอาทิตย์ที่แล้ว อย่าลืมไปตามดูด้วยนะครับ คุณคือ Higher Self อาทิตย์ที่แล้ว ท่านใดที่เข้ามาใน คลิปนี้นะครับ การเสี่ยงทายทำนายรอบนี้นะครับ ก็ พ่อหมอคงต้องจบคลิป นะเขาเปิดไฟกันแล้วด้านนู้นมืดแล้วนะตรงนี้แล้วข้างหลังพ่อหมอเป็นป่านะครับ <laughs> นะก็ขออนุญาตเทพเทวดารักที่ปกปักรักษาทุกๆดวงจิตทุกดวงวิญญาณนะก่อนที่เราจะทำกิจกรรมนี้มันเป็นพลังงานนะครับนะพ่อหมอก็รู้สึกสัมผัสได้ถึงพลังงาน แล้วก็การพูดการเบิกเนตรเปิดไพ่พ่อหมอเนี่ยไม่มีสคริปต์เลยรัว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 เลยนะครับ พลังงานดีมากทุกคนทุกท่านพ่อหมอขอให้ทุกท่านคุณทุกท่านโชคดีครับ ผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ